จัดไปค่ะทุกคนตานี้ซ้ำที่วันดูคอแพ็กเกจหน่อยแล้วกันนะคะ อะ ไปค่ะทุกคนค่ะทุน240 บาทมันต้องสวยนะคะวันนี้บอกเลยค่ะว่าถ้าเปิดนี้มาต่ำให้ก็กินเต็มๆค่ะมาลุ้นตัวคูณ เอี่ยวมาแล้วทุกคนโอ้โห3เอี่ยว4เอี่ยวไปสวยๆทุกคนค่ะวันนี้ทุนเจ๊240 บาทนะคะเราบวกกันมา 2,600 สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาอยู่กับเจแอนเช่นเคยนะคะทุกคนค่ะวันนี้ก็มาอยู่ในเกมไฮโลไทยนะทุกคนเนาะในค่าย King Midas นะคะไปวันนี้เราก็มีทุนมาที่240 บาทเท่านั้นนะคะทุกคนค่ะโอเคเดี๋ยวเราทำการเข้าเกมก่อนเลยเนาะเดี๋ยวเลือกเล่นเป็นห้องละ20 บาทแล้วกันนะคะ ไปค่ะทุกคนสำหรับเกมไฮโลไทยค่ายนี้นะคะก็จะเดิมพันขั้นต่ำเพียง10 บาทเท่านั้นทุกคนเนาะบอกเลยว่าเป็นไฮโลไทยที่เหมาะสำหรับสายทุนน้อยมากๆเลยนะคะมาถึงเดี๋ยวเราแปะ11ไฮโลไป40 บาทก่อนเลยเนาะเพราะว่าประวัติออกก็มี11ไฮโลมานะคะ เอายังไงตานี้โอ้โห46เอี่ยวมาสวยๆค่ะทุกคนขาคูณ10ลงอีกด้วย จัดเต็มไปอ่ะตาแรกก็พากันบวกมา400 บาทเลยนะทุกคนนะเอาไปกันต่อเลยแล้วกันนะคะทุกคนค่ะโอ้โหบอกเลยว่าตาแรกกำไรของเราก็มา400สวยๆเลยนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเจ๊ไปให้ต่อเลยแล้วกันนะคะตานี้เดี๋ยวเราทำการซ้ำที่11ไฮโลเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ติดที่4สูงไปเนาะ ไปค่ะประวัติที่ออกมาก็มีหน้า4หน้า6มาบ่อยมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นตานี้เจ๊ขอลงที่46สูงไปแล้วกันนะคะแล้วก็11ไฮโลเนาะ มาเดี๋ยวเราลุ้นตัวคูณกันค่ะทุกคนค่ะไฮโลไทยค่ายนี้ก็จะมีตัวคูณให้ทุกรอบเลยนะคะสูงสุดคูณ10เนาะ อะยังไง6 4 4 6มาสวยๆค่ะโอ้โห จัดเต็มไปค่ะทุกคนเอาบวกกันมาอีก320 บาทกำไรของเรานะคะมาดูซิว่าวันนี้ทุนแค่240 บาทเนี่ยจะบวกกำไรไปถึงเท่าไหร่นะทุกคนนะ ไปค่ะตอนนี้เจ๊ก็ยังได้กำไรเรื่อยๆอยู่นะทุกคนโอเคเจ๊ซ้ำให้เหมือนเดิมเลยแล้วกันนะคะแล้วก็ติดทาง5สูงด้วยไหมโอ๊ยไม่เอาดีกว่าทุกคนเอาแค่46สูงก็พอนะคะ มาเขากำลังบวกให้เราแล้วก็ อย่าไปขัดเขานะคะทุกคนค่ะตอนนี้ประวัติให้สกอร์ก็ให้มาทาง สูงเหมือนกันนะคะทุกคนค่ะมาเดี๋ยวเราลุ้นกันค่ะว่าเปิดนี้จะบวกหรือเปล่านะทุกคนเอายังไง5มาแล้วค่ะทุกคนค่ะโอ้โห5 5 6ไปทุกคน14สูงนะคะตานี้ ดีดไปทางสูงเฉยเลยนะคะทุกคนค่ะโอเคดีดไปทาง5สูงเนาะมาเดี๋ยวตานี้เจต้องตาม5สูงด้วยแล้วแหละค่ะทุกคนค่ะ โอเคไปกันจ้ะทุกคนโอ้โหตอนนี้กำไรของเรากำลังสวยเลยนะคะมาเจ๊ซ้ำไปเลยเนาะตานี้ใส่กันที่4 5 6ไปเลยนะคะทุกคนเนาะมาเดี๋ยวเราลุ้นกันค่ะว่าตานี้นี่จะบวกหรือเปล่านะทุกคนนะ จัดให้เต็มๆค่ะเปิดนี้ขอสวยๆหน่อยแล้วกันนะคะตัวคงตัวคูณมันต้องมาให้บ้างแหละเนาะทุกคนเนาะ อ่ะ ไปเองค่ะทุกคนคูณ10จะมาลงหรือเปล่าตานี้ลุ้นกันค่ะ ยังไงซิโอ้โหคูณลงอยู่นะทุกคนนะเปิดกันมา6เข้าแล้วค่ะทุกคนโอ้โห3 4 6กันไปสวยๆนะคะทุกคนค่ะโอ้โหทุนของเราแค่240 บาทตอนนี้ได้มา 1,800 แล้วนะทุกคนนะ บอกเลยค่ะว่าบวกกันสวยๆนะคะทุกคนเกมไฮโลไทยเนาะทุกคนเนาะเดิมพันขั้นต่ำแค่10 บาทเท่านั้นนะคะเจ๊จะมาเล่นให้ดูทุกวันเลยเนาะแล้วเราก็จะเอาทุนมาน้อยๆก็พอนะคะมาตอนนี้เดี๋ยวเจ๊ซ้ำเหมือนเดิมเลยแล้วกันเนาะสกอร์ก็ยังให้ที่สูงอยู่นะคะสูงออก ติดกันมา3รอบแล้วเนาะเพราะฉะนั้นเราจะตามสูบไปเรื่อยๆเลยนะคะจนกว่ามันจะตัดนะคะทุกคนค่ะ มาเดี๋ยวเราลุ้นกันเหมือนเดิมค่ะว่าตอนนี้จะมีตัวคูณลงให้อีกหรือเปล่าเนาะ เอาคูณลงจุกๆอีกแล้วค่ะโอ้โห3เข้าอ่ะทุกคนโอ้โห3เอี่ยว6เอี่ยว จบเลยตานี้รู้เรื่องอ่ะทุกคนค่ะโดนไป580 บาทนะคะโอ้โหอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเจ๊ไปให้ใหม่แล้วกันนะทุกคนนะตานี้สงสัยต้องมาเล่นที่ต่ำแล้วแหละค่ะทุกคนเพราะว่าหน้าต่ำเขามานะคะเมื่อกี้นี้เนาะ มาต่ำมาเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตานี้เราตามที่ต่ำหน่อยแล้วกันนะคะจัดไปที่3ต่ำเอี่ยวต่ำนะคะทุกคนค่ะมา3เอี่ยวด้วยเนาะทุกคนเนาะ ลุ้นกันค่ะว่าเปิดนี้ต่ำจะมาให้จริงๆหรือเปล่านะคะทุกคนหรือว่าจะเป็นต่ำเก๊หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ โอเคตอนนี้เราก็เดี๋ยวลุ้นตัวคูณเหมือนเดิมนะทุกคน ขอคูณลงแบบสวยๆเอามา1 2 3ไม่ตานี้2 3โอ้โห เรียบร้อยคูณลงด้วยสวยงามมาทุกคนค่ะเอาจัดกันไปค่ะโอ้โหบวกมา 1,760 นะคะมาเดี๋ยวเจ๊ไปให้อีกรอบหนึ่งเลยแล้วกันนะคะทุกคน มาทุนของเราแค่240 บาทเท่านั้นนะทุกคนนะโอ้โหบอกเลยนะคะว่าบวกกันไปสวยๆเนาะมาเดี๋ยวตานี้เราจะซ้ำเลยแล้วกันนะคะทุกคนค่ะซ้ำที่1 2 3หรือว่า 1 2 call ไปหน่อยแล้วกันเนาะอ่ะ จัดไปค่ะทุกคนตานี้ซ้ำที่ 1 2 call แพ็กเกจหน่อยแล้วกันนะคะอ่ะ ไปค่ะทุกคนค่ะทุน240 บาทมันต้องสวยนะคะวันนี้บอกเลยค่ะว่าถ้าเปิดนี้มาต่ำให้ก็กินเต็มๆค่ะมาลุ้นตัวคูณ เอี่ยวมาแล้วทุกคนโอ้โห3เอี่ยว4เอี่ยวไปสวยๆทุกคนค่ะวันนี้ทุนเจ๊240 บาทนะคะเราบวกกันมา 2,600 เอาดิพอแค่นี้ดีกว่านะคะทุกคนค่ะโอ้โหเกมไฮโลไทยค่ายคิงไมดัสนะคะ อยู่ในค่ายเกม King Midas เนาะเดิมพันขั้นต่ำแค่10 บาทเท่านั้นนะคะเกมนี้เนาะใครที่สนใจอยากจะเล่นก็สมัครมาได้เลยนะคะเดี๋ยวเจ๊จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ให้นะคะหรือว่าแอดไลน์เจ๊มาได้ค่ะที่ @ant19 เนาะวันนี้เจ๊แอนต้องขอตัวจบการรีวิวเพียงเท่านี้ค่ะทุกคนค่ะไว้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า